สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นการอัปเดต การ forward test ประมาณเดือนที่ หลังจากผ่านมา 2 เดือนของตัวระบบ Produce Money ที่ถูกพัฒนาเวอร์ชันมา ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย จะขออธิบายกับตัว Produce Money เก่าก่อนนะครับในคลิปนี้ ก็คือตัว Produce Money เก่าเนี่ย ที่ใช้เนี่ยมัน test อยู่ที่ ข้างหน้าเนี่ย <coughs> ผมจะใส่ไว้ว่าทุน 300 เหรียญนะครับ แต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยอยากให้เป็น 300 เหรียญ แต่ว่าทุน Deposit จริงๆเนี่ย มันเป็น 200 ก็คือ 20,000 เซน 200 เหรียญนั่นเอง เราก็เจอ Maximum Drawdown ที่ MyFXBook มันบันทึกออกมานะครับว่าเป็น 24.16% โดยประมาณ แล้วก็ทำการ เทรดที่ 15 คู่เงินนะครับ 15 symbol ในการ run ระบบ แต่ณปัจจุบันเนี่ยของตัว Produce Money ที่เราพัฒนาเวอร์ชันณปัจจุบันนะครับของคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน006 ซึ่งมันจะทำการเทรดอยู่ที่ 5 คู่เงิน โดยเราคัดเลือกจาก คู่เงินที่มันทำผลกำไรได้ ค่อนข้างเสถียรแล้วก็ปัญหาน้อยนะครับ ออกมา 5 สัญลักษณ์คู่เงินนะครับ 5 คู่ ผลที่ผ่านมานะครับในเดือน ธันวานะครับ อาจจะเริ่มนับเป็นธันวาเลยเนาะของปี 2022 ก็ทำกำไรมาได้ที่ 6.3% นะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ย lot size ผมใส่เข้าไปแค่ 0.01 แล้วก็มาเพิ่ม 0.02 ณ ปัจจุบันเนี่ยมันถูก run ที่ lot size 0.03 นะครับ ในการเริ่มต้น การเทรด ก็จะเป็นตามที่เห็นนี้ นะครับ ซึ่ง ในเดือนมกราที่ผ่านมานะครับ หลังจาก ทดสอบกับ lot size 0.03 เนี่ย มัน ทำกำไรมาได้นะครับ ในเดือนมกราที่ 8.74% ซึ่ง เรามาดูผล ที่ตัว MyFXBook มันบันทึกนะครับ ก็คือ อยู่ที่ 11.3% นะครับดอดาวก็คือตอนที่มันมีปัญหาเกิดการติดลบ นั่นเอง นะครับ น่าจะเกิดประมาณ ช่วงวันที่ 23 นะครับ ดูจากตัว equity ที่มันตกตรงนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ น่าจะอยู่ราวๆนี้ การ run profit ของมันก็ ทำได้ดีมาเรื่อยๆนะครับ Drawdown percentage ก็ ไม่สูงมากนะครับ อยู่ที่ 0.83% ทีนี้เรามาเช็คตัว แต่ละคู่แต่ละบัญชีนะครับ ซึ่งมีสมาชิกเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ add เข้ามา ในช่วงเวลาที่มันเกิด ดอดาวหรือเกิด สภาวะตลาดที่มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อระบบเทรด เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวระบบเทรดของเราเนี่ย ตัวเนี้ย มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้ ในตลาดที่เป็นสภาวะ sideway นะครับ ถึงจะทำกำไรได้ดี ตัวแรกที่เราเริ่ม run นะครับ เป็นบัญชีนี้ก็คือตอนนี้ profit ไป 15.79% นะครับ ก็ ผ่านมาแล้ว 2 เดือนทำกำไรมา 15% เจอ maximum drawdown นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 11.30 แล้ว บัญชีนี้ก็เข้ามาในช่วง สภาวะตลาดที่ มันอาจจะ ก็คือเข้ามาทีหลังนะครับ จะเป็นเจอสภาวะตลาดอีกแบบหนึ่งก็คือเจอดอดาวที่ 4.34 แล้วก็ทำ profit มาได้ที่ 4.14 นะครับ อีกบัญชีหนึ่งก็น่าจะเข้ามาไล่ๆกัน ดูจากสี อันนี้เข้ามาก่อนบัญชีนี้นะครับ ก็คือ ตัวของพี่บีนะครับ ก็จะเริ่มเทรดก่อน แล้วก็อันที่มา run พร้อมกัน จะเป็นบัญชีพี่แอนกับ บัญชีที่ผมเขียนไว้ว่า V006 ก็คือของผมเองนะครับ ซึ่ง ตัวบัญชีพี่แอนเนี่ย เขามีทุน deposit ที่ 300 เหรียญนะครับ ก็คือ 30,000 เซนในการ run ระบบ ทำไมตัว เริ่มพร้อมกันเนี่ย แต่ว่า กำไรเปอร์เซ็นต์ต่างกันก็คือมันมีที่มาตรงที่ว่าเรื่องของตัวคูณ lot exponent นะครับ ซึ่ง ตรงจุดนี้เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่าง ถ้าเกิดว่า เราเริ่ม 0.01 นะครับ มันจะมี lot size ที่ ตัวคูณ 1.57 เนี่ยในฝั่งเคาน์เตอร์เนี่ย มันจะไล่ออเดอร์แบบนี้ครับ 0.01 0.02 0.04 แบบนี้ครับ เราไล่มันเป็นวิธีคูณแบบ math pound นะครับ ก็คือนับจำนวนไม้คูณ แต่ทีนี้ตัวที่มันเป็น lot size 0.02 แบบเนี้ย เราจะสังเกตเห็นแล้วว่า หลอตมันจะ เทียบกันไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น 0.01 เนี่ย ไอ้ไม้เคาน์เตอร์ไม้ที่ 2 กับไม้ที่ 3 เนี่ย มันจะออก 0.02 เท่ากัน ให้ดูตัวอย่างครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนื่องด้วยระบบที่เป็นตัวคูณ แบบ math pound นะครับทำให้ เวลาเราเพิ่ม lot size เนี่ย หลอตมันจะ แตกต่างกันออกไป นะครับ ด้วยวิธีการคูณ จึงทำให้การเริ่มต้นที่ 0.01 เนี่ย มันอาจจะทำให้กำไร น้อยกว่า นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาเช็คดูแต่ละอันนะครับ ที่เริ่มเข้ามาเนี่ย ตัวนี้นะครับ ทำดอดาวมา 5.29 แต่ก็ ทำกำไรมาแล้ว 5.35 นะครับ คุณน้องเมาะเนี่ย ก็ เข้ามา ช่วงที่ตลาด ไม่ค่อยเป็นใจกับตัวฐานระบบของ EA ที่ต้องการตลาด sideway นะครับ ก็คืออาจจะเข้ามาตอนที่มันเกิดเทรนด์ มันก็เลยทำกำไรมา อยู่ที่ 1.62 แต่ว่าเจอดอดาวไปที่ 6% นะครับ แล้วก็พี่แอนเนี่ยก็จะเข้ามาทีหลังนะครับ ก็ได้ profit ไป 2% แล้ว แต่ว่าตัวดอดาวก็ขึ้นมาแค่ 1.56 แบบนี้นะครับ ก็คือตัวระบบเนี่ยอยู่ที่ว่า เข้ามาเจอสภาวะตลาดตอนไหนตอนที่เริ่ม run นะครับ แต่ว่าตัว base ฐานเดิมที่ เราเคยเจอ maximum drawdown กับ 15 คู่เนี่ยเจอไปที่ 24% ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะเจอ maximum drawdown ที่ มากกว่านี้หรือเปล่า ถึงจะใช้แค่ 5 คู่เงินนะครับก็คือต้อง forward test แล้วก็พัฒนาระบบต่อ เข้าไปเรื่อยๆ อีกทีหนึ่ง ทีนี้มาดูนะวันนี้นะครับก็คือ เมื่อคืนเนี่ย เฟดมันประกาศข่าวอะไรไม่รู้ผมยังไม่ได้ดูมันทำให้ตัว USD dollar เนี่ยมันเกิด การอ่อนค่านะครับ ทำให้ ราคาพวกที่มันมี USD เนี่ยโดยส่วนมากนะครับมันจะ มีการดีดตัวค่อนข้างรุนแรงนะครับอย่างบัญชีนี้เนี่ย ตัวบัญชีของผมเองนะครับปัจจุบันก็คือ โดนลากไปที่จากจุดนี้นะครับจุดที่เริ่มต้นเทรด มาหาจุด ด้านบนสุดก็คือตัวนี้นะครับอยู่ 1,600 จุดนะครับ ถูกพุ่งราคามันดีดขึ้นไปที่ 1,600 จุดเลยจากจุดที่เริ่มเปิดนะครับไปเจอ maximum drawdown อยู่ที่ 19 เหรียญโดยประมาณนะครับแล้วตอนนี้ก็ราคามันย่อลงมานะครับก็ติดลบอยู่ที่ 9 เหรียญนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันย่อนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ มันเนื่องด้วยระบบที่มันเป็น hedge กึ่ง grid กึ่ง martingale เนี่ยผสมผสานเข้าไปเนี่ยมันทำให้มัน ลดดอดาวได้ไวนะครับ ผู้อื่นก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยววันนี้เราจะเช็คดอดาวของ แต่ละท่านกันนะครับ ของผมเมื่อกี้เจออยู่ที่ดอดาวณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 1.24% ของคุณเมาะนะครับดอดาวตอนนี้อยู่ที่ 5% ก็คือ ไปเปิดอยู่ ท้ายๆเลยนะครับก็คือมาเข้าช่วงนี้ ก็โดนลากอยู่ประมาณเกือบ 2,000 นะครับประมาณ 2,000 จุด เจอดอดาวอยู่ที่ 77 เหรียญ แล้วตอนนี้เหลืออยู่ 50 เหรียญนะครับย่อมานิดนึง ตอนนี้ดอดาวของคุณเมาะเนี่ยอยู่ที่ 5% เราก็ต้องอาจจะต้องมาโฟกัสบัญชีนี้เพิ่มขึ้นนะครับว่าจะเคลียร์ได้หรือเปล่า ต่อมาพี่แอน บัญชีนี้นะครับก็คือใช้หลอดไปที่ 0.01 กับทุน 300 เหรียญ 30,000 เซต ตอนนี้ดอดาวอยู่ที่ 1.26% ก็ติดลบอยู่ประมาณ 3-4 เหรียญนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ของพี่เบญจวรรณนะครับก็ ตอนนี้ดอดาวอยู่ที่ ประมาณ 9 เหรียญ 9 เหรียญ 10 เหรียญนะครับ ดอดาวอยู่ที่ 0.48 ของพี่โอลิฟนะครับ ดอดาวก็อยู่ที่ประมาณ 0.8 0.9 นะครับ อยู่ประมาณ 4 เหรียญ 5 เหรียญเหมือนกันติดลบ ของพี่บี ตัวนี้ ก็อยู่ประมาณ 0.6 นะครับ เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ ก็ทุน 800 เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็เก็บกำไรไปแล้ว 40 ประมาณ 30-40 เหรียญ ของพี่ป๋องนะครับ ก็อยู่ประมาณ เก็บกำไรอยู่ประมาณ 40 เหรียญเหมือนกันมั้งประมาณนี้ครับ แล้วก็ดอดาวอยู่ที่ 0.6% นะครับ ก็คือ ระบบมันรันได้จังหวะดีนะครับ อันนี้ ของ มาดามทันทิยา หรือเปล่าแป๊บหนึ่ง มาดามทันทิตานะครับดอดาวอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับ ทุน 500 เหรียญ เปิด lot size ที่ 0.03 ก็คือ ใช้ lot size เท่ากับการเปิด 600 เหรียญนะครับ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมานิดนึง แต่ว่าดอดาวตอนนี้ก็ยังวิ่งอยู่ที่ประมาณ 1% ก็คือยังไงเดี๋ยวภาพรวมของ ตัวระบบเนี่ย ผมจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็ พัฒนาระบบเพิ่มว่า จะปรับปรุงแก้ไขตรงไหนบ้าง เพื่อให้ระบบ EA เนี่ยมัน ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ